สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่วงโควิดอีกแล้วนะคะไปครบรอบ1ปีพอดีเนาะแต่เราก็คิดว่าน่าจะเคยชินกันเยอะขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ยังอัดเทปสอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเรื่องที่เราสอนวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำและโซเดียมที่เกินนะคะ โดยการสอนผ่านเครื่องมือในการวัดน้ำและโซเดียมนะคะ คนไข้ที่อยู่ที่หน่วยเราหลายคนน่าจะเคยได้วัดอันนี้มาแล้วนะ บางคนก็ รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ แต่บางคนที่ไม่รู้ก็ลองฟังดูสั้นๆนะคะ ว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการวัดน้ำโซเดียมมวลกล้ามเนื้อเนี่ยคืออะไรนะคะ จริงๆตัวเครื่องเนี่ยไม่ใหญ่นะคะ เป็นเครื่องขนาดเล็กเนาะน่าจะคล้ายๆเครื่อง เล็กกว่าเครื่องถ่ายเอกสารสักครึ่งหนึ่งได้นะคะ เวลาเราวัดเนี่ย มันจะออกข้อมูลออกมาเป็นข้อมูลที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ คนนี้เนี่ยมีน้ำเกินอยู่กี่มากน้อยนะโดยออกมาเป็นกิโลเลยนะคะ ว่าคนนี้เนี่ยน้ำเกินอยู่กี่กิโลนะคะ ข้อมูลที่2ที่เราอยากจะได้เห็นเนี่ยก็คือเราเห็นเลยว่าคนไข้คนนี้เนี่ยมีมวลกล้ามเนื้ออยู่หนักอยู่กี่กิโล แล้วก็มีมวลไขมันอยู่กี่กิโลนะคะ เวลาวัดเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ตัวคนไข้เนี่ยนอนราบเพื่อให้เราวัดได้นะคะ เวลานอนราบก็ห้ามขยับประมาณ30วินาทีนะคะ ตัว วิธีการวัดเนี่ยจะคล้ายๆการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ ก็จะมีอิเล็กโทรดมาแล้วก็แปะที่ แขนและขาคนไข้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคนไข้ที่จะวัดแล้วไม่มีปัญหาเลยก็คือจะต้องมีอวัยวะในส่วนที่เป็นระยางครบนะคือมีแขนสองข้างแล้วก็ขาสองข้างครบ ไม่เคยตัดแขนหรือตัดขานะคะ มีข้อที่เขาไม่ให้วัดอีกอยู่ก็คือเนื่องจากหลักการของเครื่องเนี่ยมันเป็นการผ่านกระแสไฟฟ้าเพื่อดูแรงต้านของกระแสไฟฟ้าในเนื้อเราอะนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตัวคุณเองไม่ควรจะมีโลหะอยู่ในตัวนะคะ คนที่จะวัดไม่ได้ก็คือคนที่เคยผ่าตัดแล้วใส่เหล็กเอาไว้ เช่นเคยขาหักแล้วใส่เหล็กไว้นะคะ หรือคนที่เคยมีปัญหาข้อเข่าเสื่อม ข้อสะโพกเสื่อมและใส่ ข้อสะโพกเทียมกับข้อเข่าเทียมเอาไว้นะคะ หรือว่าคนไข้ที่มีเครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่ในตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AICD หรือว่า pacemaker อันนี้ก็ไม่ควรที่จะ เข้าเครื่องนี้วัดนะคะ ข้อมูลที่เราได้เนี่ย ดูจากกราฟรูปนี้ก็ได้นะคะ จริงๆกราฟก็ดูไม่ยากนะ เราลองทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ แกนตั้งเนี่ยเป็นน้ำหนักตัวที่เราวัดได้ในคนไข้นะคะ ข้อมูลในแผ่นนี้ทั้งหมดเป็นของคนไข้คนเดียวนะคะ เขาอาจจะหนักอยู่ที่ประมาณ70กิโลนะคะ ในแกนนอนเนี่ยเป็นเดือนที่เขาวัดนะคะ อันนี้ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาไปจนถึงเดือนกันยานะคะ เวลาที่เครื่องอ่านเนี่ย เครื่องมันจะอ่านออกมาเป็นรายละเอียดได้นะคะ เช่นในเดือนเมษาเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยที่คุณเห็นเป็นแถบสีน้ำเงินเนี่ยคือน้ำที่เกินอยู่ ตัวน้ำที่เกินอยู่ของคนไข้คนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 กิโล ตัวเครื่องเนี่ยสามารถอ่านได้อีกว่าคนไข้คนนี้ที่หนัก 70 กิโลเนี่ยมีเนื้อที่เป็นมวลกล้ามเนื้อที่เป็นสีส้มเนี่ยอยู่ประมาณกี่กิโล แล้วก็มีมวลไขมันเนี่ยอยู่ประมาณกี่กิโล ความสำคัญของเรื่องพวกนี้ก็คือถ้าเราจำได้คนไข้ล้างไตเนี่ยหมอไม่อยากให้บวม ไม่อยากให้คุณมีน้ำและโซเดียมเกินเพราะว่าถ้ามีภาวะบวมหรือมีน้ำและโซเดียมเกินแปลว่าหัวใจโตหลอดเลือดแดงแข็งความดันโลหิตสูงอัตราตายจากโรคหัวใจและหลอดเลือดก็จะสูงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแถบที่กว้างขนาดนี้คือกว้างเกินไป เกินอยู่ตั้ง8กิโล อันที่สองเนี่ยที่หมอโรคไตกลัวก็คือแถบสีส้มเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือน้อยลงเรื่อยๆหรือแถบสีเหลืองที่น้อยลงเรื่อยๆค่ะ ปกติแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นมวลกล้ามเนื้อแล้วก็มวลไขมันที่เราวัดได้ค่ะ มวลกล้ามเนื้อที่เราวัดได้และมวลไขมันที่วัดได้เนี่ยถ้าเราดูเป็นแนวโน้มของคนไข้คนนี้จะเห็นว่าตลอด6เดือนที่ผ่านไปเนี่ยหลังจากเขามาล้างไตแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแถบสีส้มเนี่ยมันกว้างขึ้นเรื่อยๆแถบสีเหลืองก็เหมือนเล็กลงนิดหน่อยนะคะแต่แถบสีน้ำเงินเนี่ยแคบลงเรื่อยๆแปลว่าเมื่อผ่านไป6เดือนคนไข้คนนี้น้ำที่เกินน้อยลงจากเดิมที่เคยเกินอยู่8กิโลเนี่ยเหลือกิโลเดียว เนื้อเขาเนี่ยที่เคยมีอยู่ประมาณเท่านี้เนี่ยก็กว้างขึ้นเรื่อยๆแปลว่าเขาแข็งแรงขึ้น มวลกล้ามเนื้อเขามากขึ้นทางการแพทย์ก็จะดูได้ละเอียดขึ้นว่าคนไข้คนนี้ดีขึ้นไม่ใช่ดูแค่ดูแต่ภายนอกหรือดูแต่กิโลที่ชั่งทั้งตัวนะคะเพราะว่าถ้าเราดูแต่กิโลที่ชั่งทั้งตัวอาจจะผิดเนื่องจากว่ากิโลที่ชั่งทั้งตัวของเขาเนี่ยหนัก70กิโลพอสิ้น6เดือนที่ผ่านไปเขาก็หนัก65กิโลเราอาจจะเข้าใจว่าคนไข้ผอมลงน่าจะกินไม่ได้แต่จริงๆแล้วคนไข้ดีขึ้นเพราะว่าน้ำที่เกินลดลงไปเหลือ7จาก8กิโลที่เกินเหลือแค่กิโลเดียวและเนื้อก็เพิ่มขึ้นนะคะ กราฟรูปนี้ก็เป็นคนเดียวกันนะแต่เขาเลือกมาแต่เรื่องน้ำ จะเห็นว่าแกนตั้งเนี่ยเป็นจำนวนน้ำที่เกินนะคะถ้าวัดได้0แปลว่าไม่เกินถ้าวัดได้เป็นเลขตัวเดียวอย่างนี้ก็แปลว่าเกินขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง8กิโลนะคะถ้าติดลบก็แปลว่าไม่เกินนะคะหรือว่าแห้งเกินไป ค่าปกติของภาวะน้ำเกินที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ที่บวกลบ2กิโลปกติแล้วทางการแพทย์ถือว่าถ้าคุณวัดได้เกิน1กิโลหรือเกินไม่เกิน2กิโลนี่ถือว่าไม่เป็นไรหรือแห้งเกินไปแต่ไม่แห้งมากจนต่ำกว่า2กิโลนี่ก็ไม่เป็นไรเป็นค่าปกติที่เรารับได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้คนนี้เนี่ยเป็นคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องบังเอิญเป็นตัวอย่างของคนไข้ฟอกเลือดไม่ใช่คนไข้ล้างไตทางช่องท้องเขาก็เลยมีแถบอยู่2เส้น เส้นที่คุณเห็นเป็นเส้นทึบเนี่ยก็คือเป็นก่อนเข้าเครื่องฟอกเลือด เส้นที่คุณเห็นเป็นเส้นประเนี่ยเป็นหลังออกจากเครื่องฟอกเลือดนะคะจะเห็นว่าเมื่อผ่านไปตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนกันยาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นก่อนเข้าเครื่องหรือหลังออกจากเครื่องน้ำหนักเขาจะเริ่มลดลงเรื่อยๆน้ำและเกินน้ำที่เกินจะลดลงเรื่อยๆก่อนเข้าเครื่องออกจากเครื่องก่อนเข้าเครื่องออกจากเครื่องมันวิ่งอยู่ในแถบไม่เกิน2กิโล แสดงว่าเราประสบความสำเร็จในการล้างไตเขาคือเราดึงเขาลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำไม่เกินได้ค่ะ คนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องจะเป็นคนไข้อีกแบบหนึ่งที่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การมาเข้าเครื่องไตเทียมตอนมาเนี่ยน้ำจะเกิน และพอออกจากเครื่องน้ำจะลดลง แต่พอเขาไม่ทำตามที่สอน ทานเยอะ ปกติแล้วเนี่ยเราบอกแล้วว่าต้องคุมน้ำและโซเดียมเหมือนกัน ไม่ว่าคุณฟอกเลือดด้วยเครื่องหรือล้างไตทางช่องท้อง แต่ถ้าคุณทานเหมือนเดิม น้ำและโซเดียมที่กินเข้าไปก็ไม่รู้จะไปออกที่ไหน มันก็จะสะสมในตัวคุณพอถึงวันฟอกอีกวันหนึ่งคุณก็จะน้ำหนักขึ้นเยอะอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็จะดึงลงในเวลาสั้นๆ แล้วคุณก็กลับไปกินน้ำและโซเดียมแล้วก็ดึงลง แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคนไข้ฟอกเลือดเนี่ยเขาจะแห้งดีอยู่แค่วันเดียวเท่านั้นก็คือวันที่เขาฟอกเลือดและกลับบ้าน จะแย่ไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าวันที่เขาฟอกเลือดและกลับบ้านเนี่ยเขายังไม่คุมน้ำและโซเดียมและน้ำหนักขึ้นมากกว่า1กิโลต่อ1วันที่เว้นไป แปลว่าทุกครั้งที่มาเช่น ฟอกจันทร์พุธศุกร์จริงๆทุกวันที่มาวันจันทร์ทุกวันที่มาวันพุธทุกวันที่มาวันศุกร์น้ำหนักควรจะขึ้นไปอย่างมากก็2โล2โลกว่าๆแต่คนที่ไม่เข้าใจและกินมาทั้งน้ำและโซเดียมเยอะเขาสามารถจะน้ำหนักขึ้นมา4โลกว่าได้4โล5 4โล8 5โลก็มี3โล5ก็มีแปลว่า ในวันที่เขาไม่ได้อยู่ในเครื่องคือวันที่น้ำเกินตลอด แต่ว่าคนที่ฟอกเลือดเนี่ยมีข้อเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เขาจะไม่อึด แปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะน้ำเกินอยู่ไม่กี่กิโล6กิโลอะไรเขาจะหอบแล้ว แต่คนไข้ล้างไตทางช่องท้องจะอึดสามารถที่จะมีน้ำและโซเดียมเกินเป็น10กิโลได้บางทีบางคนเนี่ยบวมมากเลย แต่ไม่หอบเลยเหนื่อยนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้จะมีความต่างกันคนไข้ล้างไตทางช่องท้องเนี่ยเราไม่ค่อยเจอเขาเจอกันเดือนละครั้งพอมาเจออีกทีก็บวมเยอะหายใจเหนื่อยแต่คนไข้ฟอกเลือดเนี่ยมันมาโรงพยาบาลอาทิตย์ละ3ครั้ง ไม่สามารถขาดฟอกได้เลยเพราะว่าร่างกายมันจะทนได้แค่ที่น้ำหนักอยู่แค่จุดนี้ถ้าขึ้นไปเยอะมากมันจะหอบและใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนคนไข้ที่น้ำและโซเดียมเกินเยอะๆจากการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยมาเป็นฟอกเลือดด้วยเครื่องเนี่ยไม่ใช่ว่ามันดีกว่านะ แต่มันเหมือนคนไข้ต้องมารายงานตัวทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ3ครั้งมาถึงปุ๊บพยาบาลก็จะดึงลงดึงลงดึงลงแล้วเขาก็จะไม่ทนด้วยนะพอขึ้นเยอะๆก็จะไม่ไหวค่ะ ตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนไข้คนถัดไปที่หมอจะเล่าให้ฟังนะคะโอเคค่ะอ่ะเอาลงได้ค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นตัวอย่างคนไข้นะคะเป็นคนไข้ที่เห็นชัดดีเนาะแต่เนื่องจากหน่วยกราฟนี้มันอาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเราทำความเข้าใจได้มันก็จะง่ายนะคะแต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะฟังอย่างเดียวก็น่าจะเข้าใจนะคะ กราฟนี้เป็นกราฟที่แสดง คนไข้อยู่หลายคนนะแต่ละคนไข้เนี่ยเป็นจุดสีน้ำเงินที่เห็นนะคะโดยที่แกนตั้งเนี่ยเป็นความดันโลหิตตัวบน ปกติแล้วเนี่ยแกนตั้งเนี่ย ตัวบนเนี่ยค่ามันจะสูงนะถ้าคุณจำได้เวลาคุณวัดความดันมันจะมี2ค่าตัวล่างกับตัวบน ค่าความดันโลหิตตัวบนเนี่ยเขาพบว่ามันสัมพันธ์กับปริมาณน้ำที่เกิน แกนนอนเนี่ยเป็นจำนวนน้ำที่เราวัดได้เกินอยู่กิโลหนึ่ง2กิโล3กิโล5กิโล7กิโล เขาพบว่าถ้าเกิดเส้นเลือดคุณยังไม่เสียหัวใจคุณยังไม่พังเนี่ย คุณจะเป็นคนกลุ่มนี้ คือถ้าคุณมีน้ำและโซเดียมเกินเช่นคนนี้เอาคนนี้ก็ได้นะคะเกินอยู่6กิโลพอเราลากเส้นไปเนี่ยความดันโลหิตตัวบนเขาอยู่ที่ประมาณ160แปลว่าถ้าคุณหัวใจยังไม่เสียหลอดเลือดยังไม่เสียคุณยิ่งมีน้ำและโซเดียมเกินเยอะความดันโลหิตคุณจะสูงตาม ถ้าคุณชนะมัน ความดันโลหิตคุณจะลดลงเพราะว่าถ้าคุณชนะมันคุณจะเหมือนเส้นสีบานเย็นอันนี้พอน้ำและโซเดียมที่เกินลดลงเรื่อยๆความดันโลหิตตัวบนคุณก็จะลดลงตามก็จะเป็นคนที่อยู่ในหมวดพวกนี้นะคะคือน้ำไม่เกินแล้วก็ความดันไม่สูง ดังนั้นเนี่ยคนไข้หลายคนที่ยังน้ำและโซเดียมเกินตลอดและความดันสูงเนี่ยเราก็จะพยายามสอนให้คุณกินน้ำน้อยกินโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมล้างไตให้ได้กำไรเยอะขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยแห้งลงความดันโลหิตจะได้ลงแต่ถ้าคุณทำไม่ทันเราจำเป็นต้องให้ยาลดความดันกินดังนั้นเนี่ยคนไข้หลายคนที่ยังมีน้ำและโซเดียมเกินความดันสูงอาจจะกินยาความดันถึงตั้ง4ตัว5ตัว6ตัวเพื่อให้ความดันลงแต่พอเขาน้ำและโซเดียมไม่เกินปุ๊บความดันโลหิตเขาจะลดลงบางคนสามารถลดยาความดันจาก 5-6 ตัวเนี่ยเหลือ2ตัวได้เลยเพราะว่าน้ำและโซเดียมไม่เกินนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของคนนี้นิดนึงนะคะคนนี้เนี่ยจุดนี้อาจจะไม่ชัดมากแต่บางคนก็จะอยู่แถวๆนี้นะสมมุติเราขอขยับจุดนี้ขึ้นไปตรงจุดนี้นะคะเป็นคนที่วัดน้ำแล้วไม่เกินเลย แต่ความดันโลหิตตัวบนเขาเนี่ยจะสูง คนแบบนี้เนี่ยถ้าเราวัดน้ำไม่เกินแต่ความดันสูงแปลว่าเราไม่สามารถดึงให้แห้งกว่านี้ได้แล้วเพราะเขาไม่เกิน แปลว่าเส้นเลือดเขาเสียแล้วเส้นเลือดเขาได้แข็งและเสียไปหมดทำให้ค่าความดันโลหิตตัวบนเขาสูง อันนี้เนี่ยพบได้ในคนที่น้ำและโซเดียมเกินนานๆพบได้ในคนที่เป็นคนสูงอายุถ้าคนแก่มากๆถ้าคุณไปวัดความดันดูคุณจะพบว่าความดันตัวบนเขาจะค่อนข้างสูงเช่น160ถึง180ตัวล่างจะ60-70นะคะ พวกนี้ก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้ยาความดันอย่างเดียวไม่สามารถที่จะรีดน้ำได้มากกว่านี้อีกนะคะ คราวนี้คนสุดท้ายเป็นคนที่เราจะเล่าให้ฟังเนาะ คนนี้เนี่ยเป็นคนไข้ที่มี จุดอยู่แถวๆสี่เหลี่ยมนี้หมอขอยกตัวอย่างเป็นแถวๆนี้แล้วกันนะแปลว่าถ้าเราลากเส้นมาเนี่ยความดันโลหิตน้ำเขาอาจจะเกินอยู่ประมาณ7กิโล แต่พอเราลากเส้นไปดูความดันโลหิตเขาเนี่ยความดันโลหิตเขาประมาณ100ถึง110อันนี้คือแย่จริงๆ แปลว่าน้ำก็เกินเยอะความดันก็ต่ำที่เป็นแบบนี้เพราะว่าหัวใจเขาเสียค่ะเวลาที่คุณปล่อยให้น้ำและโซเดียมเกินมาหลายปีเนี่ยเนื้อหัวใจคุณจะคลากมากขึ้นเรื่อยๆพอเนื้อหัวใจคลากมันจะบีบตัวได้ไม่ค่อยดีระดับความดันโลหิตก็จะลดลงนะคะ มีปัญหายังไงอันนี้มีนะ คนไข้ที่เราจะเล่าให้ฟังนี่เป็นคนไข้จริงนะคะเป็นคนไข้ที่นี่นะคะ คนไข้เนี่ยเป็นคนไข้ฟอกเลือดตั้งแต่ปี 2556 ตอนเริ่มล้างไตทางช่องท้องเนี่ยเขาเริ่มด้วยล้างไตทางช่องท้องก่อนนะคะ ล้างไตทางช่องท้องปี 2556 เนี่ย อายุเขาประมาณ55ปี เราเห็นเขาตั้งแต่ปี2556ถึงปี2561เนี่ยคือเขาบวมตลอดน้ำท่วมปอดตลอดขาบวมนอนราบไม่ได้หายใจเร็ว ความดันโลหิตสูงกินยาความดันอยู่ประมาณ5ตัว พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาคุมน้ำและโซเดียมได้เขาก็ยังคุมได้ไม่ค่อยดีตอนหลังๆก็เริ่มมีน้ำท่วมปอดบ่อย ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเป็นบางทีก็เลยเปลี่ยนเขาไปเป็นฟอกเลือดด้วยเครื่องเพราะว่าตอนที่เขาใช้ ตอนที่เขาล้างทางช่องไตทางช่องท้องเขาต้องใช้น้ำยาความเข้มข้นสูง 4.25 เกือบทุกวัน วันหนึ่งบางทีมากกว่า1ถุง ถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเยื่อบุช่องท้องเขาจะเสีย บวกกับที่เขามีภาวะน้ำท่วมปอดเป็นประจำก็เลยเปลี่ยนเขามาเป็นฟอกเลือดด้วยเครื่องตั้งแต่ปี 2561 ค่ะ ปี 2561 62 63 เนี่ยเขาก็เลยฟอกเลือดอาทิตย์ละ3ครั้งอยู่ตลอด ไม่ได้ดีกว่าใดๆเพราะว่าเขาฟอกเลือดจันทร์พุธศุกร์ ทุกครั้งที่มาฟอกเขาจะน้ำหนักขึ้นประมาณ 4.5 ถึง 5 กิโล พยาบาลก็พยายามดึงน้ำหนักให้ลงกลับมาให้ได้เช่นน้ำหนักต้องอยู่ที่50แต่มาฟอกทีไร55ทุกทีเขาก็จะดึง5กิโล5กิโลทุกครั้ง แรกๆก็พอไหวความดันโลหิตก็สู้กันได้เพราะว่าหัวใจเขายังดีบีบตัวไม่ให้ความดันร่วง ช่วงปีที่แล้วปี63เนี่ยเริ่มแย่ลง เข้าเครื่องไม่ได้เท่าไหร่ค่ะเข้าแล้วดึงไม่ได้เพราะว่าหัวใจมันล้ามากพอคนเข้าเครื่องไตเทียมเขาจะดึง5กิโลในเวลา4ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงสุดท้ายความดันเขาจะตก เขาก็เลยเริ่มกลับบ้านไปแบบมีน้ำและโซเดียมค้างอยู่ในตัว พอรอบถัดไปก็ยังเหนื่อยอยู่ วันจันทร์กลับบ้านไปแทนที่จะเหนื่อยวันพุธตอนเช้าดันเหนื่อยตั้งแต่วันอังคาร เพราะว่าน้ำและโซเดียมมันดึงได้ไม่หมดมันค้างอยู่ในตัวเขา หลังๆก็เลยเริ่มแย่ลงนะคะตอนนี้ก็น่าจะหัวใจเสียเยอะนะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดที่เรียกว่า AF อัตราการเต้นอยู่ที่ประมาณ180ครั้งต่อนาทีไม่สามารถฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมได้อีกค่ะ มีแบบนี้จริงเนาะเราเห็นคนไข้มาเยอะนะเราเลยอยากจะเล่าให้คุณฟังนะคะว่าเราสามารถเลือกทางเดินเองได้คุณอย่าคิดว่าเรากินกินไปน้ำและโซเดียมเกินขาบวมไม่เป็นไรเหนื่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ 2.5 4.25 ดึงแต่ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเยื่อบุช่องท้องมันจะพังค่ะ หัวใจจะโตหลอดเลือดแดงจะเสียและถึงจุดหนึ่งเนี่ยการล้างไตด้วยวิธีใดๆก็ช่วยเราไม่ได้นะคะ ก็หวังว่าวันนี้เนี่ยตัวข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะไม่งั้นเราไม่พูดซ้ำๆอย่างนี้มาเป็นปีๆเนาะ เพื่อที่จะเตือนคุณเสมอว่า เราล้างไตเนี่ยเราเอาของเสียต่างๆเนี่ยหรือเอาของที่เรากินลงไปเนี่ยออกได้ไม่หมด ทำให้เราต้องคิดเสมอว่าเราจะกินกี่มากน้อยที่จะให้เข้ากับที่เราจะทิ้งออกค่ะ นี่คือปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้การล้างไตมีคุณภาพนะคะ โอเค